ก็สิพาไปเบิ่งครูบาเพิ่นสันข้าวพยายามสั่นเลยเนี่ยแดดกำลังออกมา แดดกำลังออกมาเพิ่นสั่นข้าวอ่าครูบาเพิ่นสั่นข้าว
ฉีดยากันหรือเปล่าแบบแบบแบบบอกคนนี้ฉีดแล้วบอก อีตาแล้วเราฉีดหรือยังนี่ตา
ว่าสั่นข้าว
ปากกาได้ยองหูปกติเรา
มามานี่เขาก็แขกคนมาหลาย แขกคนมาหลายแล้วนี่จะหน่อยสิมีมีฮาปาร์ตี้ หลังจาก หลังจากครูบาเมื่อก็สิสวดกันจักบาทนะจวดกันยาวๆเออ
เมื่อเริ่มเริ่มแล้ว
อันนี้อันนี้ผู้สาวเด้อเด้อพี่น้องเด้อบ่เห็นโดดยังคือเก่างามคือเก่า
I won't be the same.
คนสาวสาวนี่ว่าโสดขอโสดแต่มื้อนี้ว่าซั่นมื้อต่อไปบ่โสด เนาะเนาะเนาะเอ้ยจ้ะสาวสาวโสดแต่มื้อนี้มื้อต่อไปบ่โสด
โสดแต่มื้อเดียวนี่
เออยับอาหารของกินพี่น้อง แดดไล่
Hello. Hello.
เอาจะลุงใหญ่เนี่ยเป็นอะไร manager เมื่ออาหารการกินมาได้ที่ไหน
เอาแม่ไปไปไปสัมผัสแม่สัมผัส
เราสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไปเลยเออสัมภาษณ์โอ้ family ตัวนี้นะอันนี้ family นี่นะโอ้อันนี้ประธานเด้อเด้ออันเป็นสสว่าไปเลือกสสใส่นี่นะ
กำนัน
เออแขกคนกำลังเริ่มมา
ไปเฮ็ดแม่เฮ็ดน้ำขาวไป ยิบจะเลย
เท่าอันนี้อันนี้แม่เท่าได้เลยแม่เท่า สบายดีแม่
สบายดีสบายดี
อยู่ดีมีแฮงอยู่อะ
โอเคอยู่
ได้แล้วว่าขนม
ได้แล้ว
โอ้ขนมแซ่บเลย
ขอบใจขอบใจขอบใจให้อยู่ดีมีแฮงอายุมันคนยืนจะเก็บจะไข่จะให้จะจนเด้อลูกเด้อ
Oh man, I'm
ไอ้อันนี้ไม่อย่างไรไม่อย่างไรนะไม่อย่างไรนั้น
Big eggs.
ไข่ไข่ลูกโอ้พอค่าเด้อเด้อได้แซ่บใหญ่นี่เห็ดไข่เนี่ย
Wrong type, wrong type of พ่อค้านะ Wrong one.
บ่ห่านเริ่มเริ่มจะไปป้าใหญ่แล้ว
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บหลายเอาไพ่เอานอกไพ่ใหม่ได้ไพ่ใหม่แล้วลองสีมาหาร
แซ่บหลายมาเด้อ
เอาเอ้ยลองสีมึงดูอาหารสูตรหน่อไม้แซ่บบ่เนี่ย
สุดที่แซ่บเลยอาหารลาวมามากิน
The best เนาะ
แม่นเราบ่
ไปไปนี่ไปไปเบิ่งทุกคนดูว่าห่วยมีแต่ Here you go. โอ้เวียงงูใหญ่กินโต๊ะใหญ่แล้วนี่น่ะ
มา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  Oh, thank you, thank you coming.
กินเขาเด้อมามานี่มาจะมาซีมอาหารการอยู่การกินเยอะแยะ
ขอหลาม
โอ้หลามอ่ะ
สุปน้อยได้นี่ได้นี่นี่
เอาสมปลาน้อย
เราเอาเต้นสายเดียวกันบ่สายอันสองอันแล้ว
แม่นบ่
มามามา
ไป มาเบิ่งดู ว่าพวกมันแขกมาว่าอาหารอาหารถึงปกถึงปากว่า Is it good?
Delicious.
แซ่บบ่เนี่ย
This is all lamb, brother.
เออออหลามออหลาม
This is Northern Laotian uh, traditional dish, all lamb.
เออ The best, eh?
Absolutely. <laughs> Here comes the queen.
Who wants to see you right now? You already see me.
แซ่บว่ะกินอย่าง baby ฮะกินข้าวหมูปิ้นโอ้หมูปิ้นแซ่บอ่ะเอามาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้
แม่คืออะไร
เออแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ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 
แซ่บบ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เออเอาโอ้อาหาร What you eating, Mikey?
Everything, man.
You the, the new
Buffet style.
มีเรียกจะเกลือ
Buffet style. <laughs> Thank you.
โอ้กินอย่างเลยเจ้าได้กินให้เบิ่งเลยเด้อแซ่บบ่อาหารบ้านนี่โอเคเอามาเนี่ยมา
เก็บเก็บบักยังมาเก็บ
มาน่ะมาซีมอาหารเนี่ยแซ่บ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แซ่บหลายมาเด้อ
มาเด้อ
มาหารเด้อแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บบ่โอ้อาหารบ้านนี่สุดยอดบ่
สุดยอด
โอ้ yeah, great. อืมอร่อยดีนะ
เออ
อร่อยดีอีก
เป็นยังไงเป็นยังไงตัวนี้
โอเค โอเคสบายดี
แซ่บหลาย
แซ่บจนเว้าบ่
Try try เบิ่งดูอาจักตอนก็จักหน่อยก็ดิเออ here you go.
It is for Lao people.
อันนี้ลาบเด้อพี่น้องเลยลาบไก่
ลาบลาบลาบ
ว่า
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไง
Delicious.
สุดยอด
แซ่บแซ่บ
You lie to me again.
Time to eat.
เอาอันนั้น
สำบายดี
อันนี้ผู้สาวเด้อสาววิโนวาเล่เด้อเด้อเด้อมื้อนี้นะเมาเด้ออายว่าซั่นเด้อ
โอ้ยอาย โอ้ยอาย
ต้องมวน
บ่บ่เมาปานใดบ่ได้
เออต้องเมามันมวนเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ยมื้อนี้บ่ได้ขี้เมาได้มื้อนี้มื้อนี้วันอาทิตย์
ว่ามวนหน่อยนึงเนาะเอามวนแบบ
ม่วนแน่นอน
แบบแบบแบบธรรมดาเนาะ
แม่น
เมาหน่อยนึงเมาหน่อยนึงเอาอันนี้อันนี้มามาเจอมาเจอสาวอันน้องสาวมาจากอ่าคานาดาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อตีได้บ่นี่นะเออสวัสดีปีใหม่ว่าซั่น
แม่น
โชคดีปีใหม่เด้อถึกถึกเลขเด้อ
ปล่อยถึกได้บุญสุคนว่าซั่นก็ถึกได้บุญสุคนแม่เจ๊งที่บอก แม่บ่มีเงินให้เลยเออเอาอาหารกันอยู่กันกินเยอะแยะ นี่เราป้า
อิ่มละอิ่มละอิ่มละอยากกินละวันนี้
โอ้
น้ำเบียร์ทาน
But I'm gonna get my mom's dog.
เอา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 จัดเต็มได้อิ่มเลยนะ
เออ all all the way เลยมัน
เออ all the way เลย
เดี๋ยวอีกแล้วอยู่ร้องเพลง
แซ่บป่ะมา มามานี่มาซีอาหารเลยพี่น้อง ใส่กรอก ใส่กรอก ใส่ใส่กรอก ใส่วัวบ้านเขานะใส่กัวบ้านเรา
ปินมาใส่ให้ข่อยนะ
แซ่บอยู่หน่อยนึงมันบ่เผ็ดแต่มีความนัวความเค็มเดี๋ยวจะไม่กินเบอร์อ่าสมุนไพรกินไข่
I'm going to get some water, okay?
มาอันนี้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้อืมรสกลมๆแซ่บ
This is chicken. Don't eat it. It's chicken.
ยกยกให้ number one ส่วนน้อยกินกินกับข้าวอืมอ๋อหลามอันนี้อ๋อหลามอ๋อหลามไม่เท่าเฮ็ดนะท่านลองเสียมดูแซ่บบ่เอามาอืมแซ่บแซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บรสเข้มข้นมุก อันนี้มีส้มปานน้อยเอาเนาะส้มปานน้อยอืม ครับ แซ่บ อันนี้ส้มผัก กินข้าวอยู่ภาคข้างนอก
Holly. I need to get it for you. I put one for her.
มาลองหมูปิ้นมาเนี่ย ลองหมูปิ้นเลย ครับ หมูปิ้น มา กินกับแจ่ว แจ่วเผ็ด ซิม
Kevin.
อืม
There's a few people in the school.
หมูปิ้น ครับ อาหารเป็นอาหารแซ่บ เอามื้อนี้ ติดตามกันยาวๆเด้อ หลังจากกินข้าวแล้วจะมี จวดปานหนึ่ง ได้ แซ่บบ่
แซ่บ หน้าคอยไม่เสียวเลยน่ะ ลาเป็ดก็เว้ย
บ่ สิบ่จะมาปีเป็นผ้าใบป่าหาอยู่หน้างาน เอออันนี้อันนี้
สบายดีเด้อมาเฮือนน่ะนะประเทศน่ะนะบุญขึ้น บุญปีใหม่ลาวเนาะเขาใส่บาตรบ่แม่นเขาขึ้นใหม่ อันน่ะให้บุญเฮือน เอาโชคเอาลาภ
กำนัน
มุยวาลีอะไรบุญปีใหม่โอเคบ่
Now here's a couple of swan.
Thank you, thank you.
สิบ่อย่าว่าฝาก ฝากคือคงกินเฮาคือถึงไปหาสาวเมืองลาวบ่
บ่เมียเมียมีเมียแหละ
มีเมียแล้ว
เออ
แม่แม่มึงน่ารักจังเลยว่ะ
บ่
ไม่ใช่หรอ
ไข่ปิ้งกับ
แม่นว่ะ
ใส่หลอด
โอ้ตาย
เส้นหลอด
ปีใหม่นี่ฝากความเขาก็ถึงไปหาพี่น้องเมืองลาวด้วยเลย
ว่าได้ว่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้ออะไรอย่างให้ร่ำให้รวย โอเค Bye, Happy New Year.
อันนี้ลุงใหญ่ลุงใหญ่ลุงใหญ่
สบายดีสบายดีสบายดีปีใหม่เด้อ
ลุงใหญ่ปีใหม่
เออโชคดีทุกๆคนนะ
อันนี้ต้องห่างเครื่องได้พี่น้องได้ต้องห่างเครื่องห่างเครื่องได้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 
ได้เป็นแค่หางเครื่องเขาเป็นนัก
อันนี้ว่าอันนั้นเรียกว่าขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ Happy New Year เนาะชีวิตลาวไอ้เขาถึงซี่แหละพี่น้อง
The guy always on point, but the girls got struggle. บ่ต้องห่วงนะพี่น้อง
Get up,
Yes.
D J, my
Yes.
I want everybody to get up.
Yeah. จะได้ยาเด้อพี่น้องเด้อโอเค
อยู่ดีมีแฮง
Yeah, guys. Thank you.
Oh, the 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 D J.
ชิว่าอย่างว่าลาวลาว Happy New Year. Happy New Year. อันนี้อันนี้โต๊ะสาวๆเด้อสาวๆพุ่นโอ้บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่ากินหยังมาดิมีไผก็มีมีแต่คนน่ารักจังเลย
สาวฮาวาย
สาวไหว้แม่นบ่
นี่สาวฮาวายไง
บ่อันนี้อันนี้เมย์ใหญ่
แม่ใหญ่สาวฮาวาย
ใจสิห้าปีก็ยังสวยขนาดนี้บ่ฮู้ว่าสาวที่สวยขนาดไหนพี่น้องมาด้วยนะว่าจังไดอันลาว Happy New Year.
Oh, Happy New Year. Cambodian New Year.
ขแม่ขแม่ขแม่บักฮามึงขแม่กับคนลาวก็แม่กันเห็นบ่พี่น้องกันเนี่ยลาวขแม่เนี่ยโอ้ the best อันนี้อันนี้ดาราเขมรเนี่ยพี่น้อง
Yeah, we doing karaoke here. Yeah, we doing karaoke. Men, uh, men's hair club.
อันนี้น้องน้องน้องชาย
Hello สบายดี Happy New Year's.
อันนี้
สบายดีปีใหม่
หมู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 น้องชายแต่ว่าตายแท้น้องชายเลยเขาฮักกัน
แท้แล้วฮักแท้แล้ว
สบายดี
สบายดี
สบายอันนี้อันนี้สาวสาวสาวลาวมาเด้อพี่น้องเด้อสาวลาวเด้อสาวลาวเพราะลาวได้บ่
เบาเรา
ได้ยืดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยโอ้หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เว้าลาวบ่ได้แต่ว่าภาษาไทย
ปีปีใหม่ฟ้าใหม่นี่บ่พาอย่างนี้
ปีใหม่ Happy New Year เด้อว่าบ่ว่าบ่พูดไปไหน Oh my God. Hi, if you want a real Congratulations to your gorgeous
I love it. I can't wait to uh, camping.
New Year,
And happy anniversary.
Happy New Year.
Yeah, happy Lao New Year.
Oh, you guys so beautiful.
I know, huh? I know. She's my girlfriend.
Wow. พี่น้อง Hey, there, hey, there's all my brother, right? Uh, my brother here. ไปวันนี้ไปเบิ่งกัน
Come on, Lynn. Oh. ม่วนตลอดเด้อพี่น้องเด้อ Happy Lao New Year. อ่ะ Welcome back to uh, normal life เนาะ
Happy New Year.
Ashley, turn it louder.
Happy New Year เด้อ
อันนี้สาวเราที่มานี่พี่น้องนะตามมาเยี่ยมได้เด้อ
เบื้องหลังไอ้นั้นบ่ดีขออย่ามีสามีสามีไอ้บ่ปรารถนา
I, I love COVID.
สาวเซ็กซี่ใจดีบ่ถึงว่าใหญ่
ชีวิตเราไอ้เฮาจังซี่น่ะนะกินเที่ยว
ขอแต่มีไฟ มีไฟนะใจลาที่เกิดกับตายามเหนื่อยมาขอเพียงลาอยู่เพื่อใจทัดน้องรับรองจะไปมีแฟนยังไงน้องต้องแฟนมาที่โซดิสโซเลก็จะเป็น
อันนี้อันนี้พี่น้องเจ้าของบ้านเลยเจ้าของบ้านเด้อเจ้าของบ้านนี่
Hell yeah!
ลุงใหญ่ว่าอย่าว่าอย่าว่าไว้มาเลยด้วยนะ
Everything's good today. We're gonna have fun. Thank you for inviting us to come over here to having fun in their house. Open house. All right, thank you. Thank you for you. For you too. We gonna.
D J, the best. เจ็บหลานเจ็บหลานมาไทยเลย
Oh yeah. This is the man.
ไทยหลาน
Man, it's a man. Man. Yeah, yeah.
ดีเจลาวเลยสบายดีว่าสบายดี
Hello สบายดีโชคดีปีใหม่เด้อ
Yeah.